สวัสดีนะครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยครับ วันนี้มาในบรรยากาศที่มานั่งบรรยายบนบ้านนะครับ บรรยากาศบ้านๆเลย อธิบายกันแบบง่ายๆ ฟังกันง่ายๆ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่หลายๆคนนะครับ สอบถามผมเข้ามาว่า เราจะสามารถนำ กากมันเก่าที่ทำการเพาะเห็ดแล้วนั้น กลับมาทำการเพาะเห็ดใหม่ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เนาะก่อนที่เราจะไปทราบถึงว่าเราจะสามารถนำมาเพาะเห็ดได้หรือไม่นะครับ เรามาทำความรู้จักกับวัสดุเพาะก่อนก็คือกากมัน ผมจะแบ่งออกเป็นฝั่งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายผมให้เป็นวัสดุเพาะที่เป็นกากมันใหม่ กากมันใหม่มีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่เยินเยอะนะ กากมันใหม่มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่กากมันใหม่มีคือ1นะครับ กากมันใหม่มีค่าความเป็นกรดสูงนะครับ อย่างที่2ที่กากมันใหม่มีก็คือมีอาหารนะครับ ก็คือเป็นเศษ แป้งนะครับ เป็นเศษเนื้อมันนะครับ อย่างที่3นะครับ ความร้อนก็มีนะครับ อย่างที่4นะครับ มีแก๊สเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนีย คาร์บอนไดออกไซด์แก๊สมีเทนอะไรต่างๆที่อยู่ในวัสดุที่เป็นกากมันนะครับ ก่อนที่จะย่อยสลายเนาะ อย่างที่5นะครับ อย่างที่5เลยก็คือมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะ ทีนี้นะครับ นี่คือเรารู้ๆกันนะครับว่าเวลาเรา จะเพาะเห็ดเราต้องใช้กากมันใหม่ โดยมี 5 ข้อนี้กำกับอยู่ในวัสดุเพาะที่เป็นกากมันใหม่นะครับ ทีนี้นะครับเราหันมาดูว่าฝั่งที่เป็นกากมันเก่าที่เราทำการเพาะเห็ดไปแล้ว เขาจะมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ อย่างที่1คือนะครับ กากมันเก่าที่จะมีเลย ค่าความเป็นกรด ของกากมัน หมดลงไปแล้วนะครับ กากมันเก่านะครับ ค่าความเป็นกรดของกากมันหายไปนะครับ อย่างที่2อาหารหมดหรือเหลือน้อยนะครับ อย่างที่3ความร้อนหมดหรือความร้อนน้อยนะครับ อย่างที่4นะครับ มีเชื้อราสะสมที่ผ่านจากกระบวนการ เพาะเห็ดครั้งที่แล้ว นะครับ อยู่ในวัสดุเพาะนะครับ จะเป็นราเขียว ราขาว ราส้ม ราดำ ราอะไรก็ตามนะครับ ที่มันจะอยู่กับวัสดุเพาะเก่าที่มันเสื่อมสภาพนะครับ เนาะ อย่างที่ 5 ก็คือรู้ๆกันเลยว่าทุกส่วนของกากมันมันเสื่อมสภาพนะครับ มีความเบา มีความเย็นทุกอย่างนะครับ มันไปหมดแล้วนะ หลังจากที่เราเพาะเห็ดนะครับ อย่างที่ 6 นะครับ กากมันนะ มีค่าความเป็นด่างสูงนะ มีค่าความเป็นด่างสูง อย่างที่ 7 มีน้ำหนักเบานะ เรามาดูนะครับ ข้อดีของกากมันเก่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องมันไม่มีกรดนะครับ เพราะว่ากรดมันไม่เหลือมันเป็นด่าง มันเบานะครับ แต่มันเบานะครับ แล้วก็มันมีแค่นี้นะครับ ข้อดีของกากมันเก่า แต่กากมันใหม่มีอะไรบ้างข้อดีนะครับ ข้อดีของกากมันใหม่ก็จะมีอาหารเยอะ มีความร้อนนะครับ แล้วก็เนี่ยมี2ข้อเหมือนกันนะ แล้วก็มีกรดสูงนะครับ พอมีกรดสูงนะครับ เห็ดฟางเขาชอบเกิดในสภาวะที่เป็นกรดอ่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกากมันเก่าเนี่ย มันจะไม่เป็นกรดอ่อนแล้ว มันจะกลายไปเป็นด่างนะครับ ด่างอ่อนๆไปจนถึงด่างแก่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กากมันใหม่นะครับ ผมก็จะบอกว่ากากมันใหม่เมื่อแบ่งแยกข้อดีออกแล้วนะครับ หรือการควบคุมแล้วเนี่ย กากมันใหม่ย่อมดีกว่ากากมันเก่านะ ในการเพาะเห็ดนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเรานะครับนำกากมันเก่านะครับ มาทำการเพาะเห็ดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเรานำกากมันที่ผ่านการเพาะเห็ดมาเพาะเห็ดนะครับ กากมันเก่าเนี่ยมาเพาะเห็ดซ้ำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีที่เอากากมัน 100% เป็นกากมันเก่ามาเพาะนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่ามันเก่ามากเก่าน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ แล้วก็ความเสื่อมสภาพของรอบการเพาะด้วย อันนี้เป็นไกด์ไลน์ในการบอกนะครับ ในการนำมานำเสนอนะ ผมจะแนะนำว่าสำหรับคนที่คิดจะเอากากมันเก่าที่เพาะเห็ดแล้วมาขึ้นโรงเรือนใหม่นะครับ สิ่งที่คุณต้องเจอคือ 1 คุณต้องใช้กากเก่าในปริมาณที่เยอะและหนากว่าเดิมในการขึ้นชั้นเพาะอย่างที่1นะครับ อย่างที่2นะครับ คุณต้องผสมอาหารลงไปเยอะมากกว่าเดิม อย่างที่3 คุณต้องเสี่ยงกับสภาวะอากาศอาจจะหนาวอาจจะร้อนอาจจะเย็น หรือนะครับความร้อนในวัสดุเพาะของคุณมันจะอยู่ได้อีกมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ถึงคุณจะใส่หนามากๆก็ตาม ถ้ากากมันของคุณเสื่อมสภาพแล้ว ลักษณะอากาศของคุณเป็นอากาศปิดและมีฝนตกไม่มีแดด การเพาะเห็ดของคุณเสร็จแน่นอน เห็ดออกไหม กากมันเก่าออกนะครับ แต่เห็ดที่คุณจะได้นะครับ เห็ดคุณจะได้เป็น ดอกแย้มดอกบานนะครับ เห็ดออกพรึบเดียวแล้วหมด รอบต่อไปวันที่ 2 ที่ 3 เห็ดที่คุณเกิดขึ้นมา สภาวะการอมความชื้นในชั้นก็จะเยอะนะครับ เพราะว่ากากมันเก่ามันเสื่อมสภาพมันคายน้ำไม่ค่อยได้ ทีนี้นะครับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือ เห็ดคุณจะเกิดดีมากขนาดไหนก็ตามมันก็จะฝ่อจะยุบไปนะครับ มันก็จะฝ่อจะยุบไปหมดแผงหรือเกือบหมดแผง เพราะฉะนั้น 1 โรงเรือนถ้าคุณใช้กากมันใหม่ในการเพาะคุณอาจจะได้ถึง 150 กิโล แต่ถ้าคุณใช้กากมันเก่าในการเพาะคุณอาจจะได้เห็ดอยู่แค่ 20 นะครับ จนถึงอย่างดีที่สุด 50 กิโล ในปริมาตรโรงเรือนขนาด 64 ถึง 84 ตารางเมตร หรือรู้จักในนามขนาดโรงเรือนง่ายๆ คือถาดเพาะกว้าง 1.5 ยาว 7 ถึงถาดเพาะ 1.5 ยาว 8 นะครับ แบบ 6 ถาด หรือขนาดโรงเรือน 5x8 กับ 5x9 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็ดจะออกไหมสำหรับการใช้กากเก่าเพาะเห็ดมันก็ออก แต่ทีนี้นะครับว่าอย่าลืมนะครับว่าในการเพาะเห็ดแต่ละรอบมันคือการลงทุน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะขนกากมันหรือวัสดุเพาะเข้าออกโรงเรือนแต่ละครั้งมันคือการใช้พละกำลังแล้วก็ใช้ต้นทุนในการผลิต เพราะฉะนั้นในการผลิตเห็ดแต่ละครั้งนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือความคุ้มทุนในแต่ละรอบที่เราจะขึ้นนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือปริมาณเห็ดและเห็ดดอกตูมที่ได้คุณภาพ แต่ถ้าคุณนำกากมันเก่าขึ้นมาเพาะบนชั้นเพาะปุ๊บ เห็ดที่คุณจะได้เกือบ 100% หรือ 100% เลยคือเห็ดแย้มเห็ดบาน คุณได้แค่ประมาณ 50 กิโลนะครับ 50 กิโลบ้านผมคิดดอกแย้มดอกบานผมให้แค่โลละ 40 นะครับ 5 4 20 นะครับ ตกอยู่ที่ 2,000 บาทนะอ่ะคุณได้ 2,000 บาท คุณมาหักต้นทุนค่าเชื้อค่าปุ๋ยค่าอะไรนะครับ ค่าลำค่าแต่งหน้าค่าเสียเวลาอะไรต่างๆนะครับ ค่าคนขนออกขนเข้า 2,000 คุณขาดทุนนะ คุณไม่ได้ซื้อกากมันก็ตาม แต่คุณใช้คนเข้านะ แล้วก็ใช้ขี้วัวใช้อะไรไป มันทั้งเชื้อไปอีกโรงเรือนหนึ่งประมาณ 360 บาทอ่ะก้อนละ 10 บาทนะ3โหลอ่ะนั่นแหละนะครับ ขออภัย <laughs> กล้องล้มนะนั่นแหละนะครับ คุณอยู่ได้ไหม ต้นทุนถูกจริง คุณไม่ได้ซื้อกากมันจริง แต่คุณได้อาจจะได้แค่ 2,000 ถึง 3,000 บาทอย่างเก่ง ได้อยู่ได้ไหม ไม่ได้ กับอีกโรงหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกากดินกากมันใหม่นะครับ ถ้าเป็นกากมันใหม่ คุณได้อยู่ที่ 150 กิโลถึง 200 กิโลเนี่ย เป็นเห็ดตูมสัก100 กิโลเนี่ยนะครับ โลละ 80 เนาะ 80 เท่ากับ 8,000 นะ 8,000 แล้วนะครับ อีก 50 กิโลเป็นเห็ดแย้มนะครับ 50 คูณ 40 5 2 13 5 4 20 เท่ากับอีกสัก 2,000 นะครับ 8 90 คุณได้ 10,000 บาท โรงนี้ 10,000 บาท คุณลงทุนไปสัก 3,500 นะครับ 3,500 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 6,500 คุณยังเหลือกำไรโรงนี้ 6,500 บาท คุณยังเหลือโรงเรือนนี้ 6,500 บาท ไปลบค่าน้ำมันลบอะไรออกนะครับ อีกสัก 1,500 คุณก็ยังเหลือกำไรโรงนี้อยู่ที่ 5,000 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ความที่ว่าการลดต้นทุนนะครับ เราจะไม่ได้ดูเฉพาะว่าคุณลงทุนต่ำเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องไปแมทชิ่งกับปริมาณผลผลิตและก็ผลตอบแทนที่คุณจะได้ในการเพาะเห็ดแต่ละรอบ เพราะว่าในระยะเวลาที่เท่ากันนะครับ แต่คุณได้เห็ดต่างกัน ได้ลักษณะดอกเห็ดที่ต่างกัน และปริมาณที่ต่างกัน แต่ระยะเวลาการเสียเวลาในการทำเห็ด1รอบประมาณ1เดือน30วันเท่ากัน สิ่งไหนที่มันคุ้มกว่ากันระหว่างกากมันเก่ากับกากมันใหม่ มันก็จะมีเคสนี้ขึ้นมาคือว่า มีหลายคนบอกว่า ก็ทำแบบนี้ไปเลยสิ เอากากเก่าผสมกากใหม่ เอากากเก่าผสมกากใหม่ ผลที่ออกมาคือว่า มันจะเป็นกี่สักเปอร์เซ็นต์ล่ะที่มันจะออกมาดีนะครับ แล้วก็จะมั่นใจได้อย่างไรว่ากากเก่าจะไม่พากากใหม่ เกิดปัญหาไปด้วยภายในโรงเรือน แล้วกากมันเก่าที่จะมาใช้เพาะนั้น มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรอยู่แล้วที่จะนำมาผสมในการขึ้นโรงเรือนใหม่ แล้วทำไมเราถึงจะต้องไปนำวัสดุที่เป็นกากเก่าที่นำมาเพาะแล้วนำมาผสมขึ้นโรงเรือนอีก แทนที่มันจะเพิ่มผลผลิต แต่มันกลับจะช่วยสร้างปัญหา หรือทำให้วัสดุเพาะที่เป็นกากมันใหม่ เกิดความเสื่อมสภาพเร็วกว่าเดิม หรือเกิดปัญหาในโรงเรือนเร็วมากกว่าเดิม ทำให้ผลผลิตของคุณนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็คือฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังคิดว่าจะเอาวัสดุเพาะที่เป็นกากมันเก่าที่ผ่านการเพาะเห็ดแล้วนำมาเพาะซ้ำๆซ้ำๆเพราะคิดว่ามันใช้ได้ ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่คุ้มทุนไหมไม่นะครับไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าโดยส่วนตัวผมตามที่ผมทำมานะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณจะนำกากมันเก่านะครับที่เป็นกากเก่าผ่านการเพาะเห็ดมาขึ้นโรงเรือนเนี่ยสู้คุณไปหากากมันเก่าที่ยังไม่ผ่านการเพาะเห็ดนะครับ จากโรงแป้งที่มีกองลักษณะกากมันกองใหญ่ๆเป็นร้อยๆตันเนี่ยให้เขาตักมารถหนึ่งเนี่ยแล้วมาเพาะแบบนั้นคุณจะได้ผลผลิตดีกว่านะครับ คุณจะได้เห็ดดอกตูมมากกว่านะครับ แล้วคุณจะได้ผลผลิตที่ดีกว่าเอากากมันเก่าที่ผ่านการเพาะแล้วมาขึ้นโรงเรือนนะ นี่ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับใครที่อยากเพาะเห็ดฟางโดยใช้กากมันเก่าที่ผ่านการเพาะมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่คิดอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่า ยกเลิกความคิดนะครับ แล้ว กากมันถึงจะหายากในช่วงไหนก็พยายามนิดนึงแล้วกันนะครับ พยายามเอากากมันใหม่ ถ้าไม่อยากเหนื่อยฟรี ถ้าไม่อยากอยู่ในสายอาชีพการเพาะเห็ดแล้วท้อนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้สำหรับช่องของเรานะครับ ส่วนท่านใดอยากได้สาระอะไรดีๆ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางนะครับ ทิ้งไว้บนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางโรงเรือนนะครับ มานำเสนอและพูดคุยในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากดูโฆษณานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับ ช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิด้วยแล้วกันนะครับ จะนำความรู้ดีๆนะครับ แล้วก็เชื้อเห็ดคุณภาพ เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเรา นะครับนำมาทำคลิปให้ดูนะครับ การเพาะเห็ดผลผลิตและก็เทคนิคต่างๆ ในการดูแลเห็ดอย่างไม่ปิดไม่บัง อย่างมีองค์ความรู้ อย่าง มีที่มาที่ไป มีเหตุมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นการเพาะเห็ดฟางนะครับ ทฤษฎีสำคัญ ปฏิบัติสำคัญ ประสบการณ์สำคัญนะครับ ภูมิศาสตร์นะครับ ภูมิอากาศสำคัญ ทุกอย่างต้องแมทแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพเพาะเห็ดฟางแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ